แบบฝึกหัด 5.3 การเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ใบบัว ต้นกล้า แก้วตา ออมสิน และขุนนะคะทำงานพิเศษที่ร้านขายต้นไม้ได้เงินดังนี้นะคะ พิจารณาข้อมูลจะเห็นว่าแต่ละจำนวนเป็นจำนวนที่หารด้วย 10 ลงตัวนะคะ จึงกำหนดให้รูป 1 รูปแทนจำนวนเงิน 10 บาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อมูลจากข้อ 1 นำมาเขียนแผนภูมิรูปภาพ โดยกำหนดให้ 1 รูปนี้นะคะ แทนจำนวนเงิน 8 บาท เติมคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ใบบัวได้เงิน 80 บาท แทนด้วย รูปนี้นะคะจำนวน 80 หาร 8 ก็จะได้ 10 รูปนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 แก้วตาได้เงิน 20 บาท แทนด้วยจำนวนกี่รูป และถ้าเป็นครึ่งรูปจะเป็นจำนวนกี่รูปนะคะ 20 หาร 8 ก็จะได้ 2 เศษ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 2 รูปกับรูปนี้จำนวน 1 รูปนะคะ เพราะว่า 1 รูปเท่ากับ 8 ครึ่งรูปก็เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ต้นกล้าได้เงิน 40 บาท แทนด้วยก็จะเป็น 40 หาร 8 เท่ากับ 5 5 รูปนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ออมสินได้เงิน 60 บาท แทนด้วย 60 หาร 8 เท่ากับ 8 7 56 เศษ 4 ก็จะได้จำนวน 7 รูปกับ 1 รูปนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 คุณได้เงิน 80 บาท แทนด้วย 80 หาร 8 ก็จะเท่ากับ 10 รูปนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ จากข้อ 1 เขียนแผนภูมิรูปภาพโดยระบายสีเพื่อแสดงจำนวนเงินที่ใบบัว ต้นกล้า แก้วตา ออมสิน และขุนทำงานพิเศษได้ ระบายสีรูปนี้นะคะ แสดงจำนวนเงินของแต่ละคนนะคะจำนวนเงินที่ใบบัวต้นกล้าแก้วตาออมสินและขุนทำงานพิเศษได้นะคะ ใบบัว 80 นะคะ ต้นกล้า 40 แก้วตา 20 ออมสิน 60 แล้วก็ขุน 80 นะคะ เราก็จะกำหนดให้ 1 รูปนี้นะคะ แทนจำนวนเงิน 8 บาทนะคะ เราก็จะได้ใบบัวก็จะเป็น 80 หารด้วย 8 เท่ากับ 10 รูปนะคะ ต้นกล้าก็จะเป็น 40 หาร 8 เท่ากับ 5 รูปนะคะ แก้วตาก็จะเป็น 20 หาร 8 เท่ากับ 2 รูป เศษ 4 นะคะ แล้วก็ออมสินก็จะเป็น 60 หาร 8 เท่ากับ 7 เศษ 4 นะคะ แล้วก็ขุนก็จะเป็น 80 หาร 8 เท่ากับ 10 รูปนะคะ เราก็จะทำการระบายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ต้นกล้า 1 2 3 4 5 แก้วตา 1 2 แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปออมสิน 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปขุน 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ขุนสำรวจนมรสต่างๆที่นักเรียนชั้นป.3 ชอบดื่มมากที่สุดได้แก่รสหวานรสจืดรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตและรสกล้วย ขุนเขียนแผนภูมิรูปภาพได้บางส่วนดังนี้นะคะกำหนดให้ 1 รูปนี้นะคะแทนจำนวนนักเรียน 8 คนนะคะ คุณมีข้อมูลเพิ่มเติมดังนี้นะคะ มีนักเรียนชั้นป.3 ชอบดื่มนมรสหวานมากกว่านมสตรอเบอรี่ 16 คนนะคะ นมรสหวาน 8 4 32 นะคะ แล้วก็ข้อมูลบอกว่านมรสหวานมากกว่าสตรอเบอรี่ 16 คน แสดงว่ารสสตรอเบอรี่ก็จะมี 16 คนนะคะ ก็จะวาดเป็นต่อไปนะคะ มีนักเรียนชั้นป.3 ชอบดื่มนมรสช็อกโกแลตมากกว่านมรสสตรอเบอรี่ 8 คน สตรอเบอรี่มี 16 นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตมากกว่าสตรอเบอรี่ 8 คน ก็จะเป็น 16 บวก 8 ก็จะเป็น 24 นะคะ ก็จะเป็น 3 รูปนะคะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ครูสำรวจต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ดังนี้ ข้อมูลตามนี้นะคะ เขียนแผนภูมิรูปภาพโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้นะคะ เราก็จะได้จำนวนต้นไม้ ที่ อยู่ ใน บริเวณ โรงเรียน ต้นสักนะคะ มี 16 ต้นนะคะ เราก็จะกำหนด 1 รูปนี้นะคะ แทนจำนวนต้นไม้ 4 ต้นนะคะ มีกี่ต้นสัก 16 ต้นก็จะเป็น 16 หาร 4 ก็จะได้ 4 นะคะ 1 2 3 4 ต่อไป ตะแบก 12 ต้นนะคะ 12 หาร 4 ก็จะได้ 3 นะคะ 1 2 3 ต่อไปจามจุรี 14 ต้นนะคะ ก็จะได้ 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 4 3 12 ก็จะเหลืออีก 2 ก็จะวาดครึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไป หูกระจงนะคะ มี 18 ต้นนะคะ เราก็จะได้ 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 4 3 12 4 4 16 เหลืออีก 2 ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไป ราชพฤกษ์ 4 ต้นนะคะ ก็จะเป็น รูปเดียวนะคะ